สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าเซครอมนะครับมาเป็นบอสวันแรกนะครับ ผมตีไปทั้งหมดสามตัวนะครับ อ่าก็มาดูกันดีกว่าว่าลักษณะการจับมันเป็นยังไงนะครับ ก็พอดีตัวนี้ไม่มีเสียงนะเออไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้เบอร์รี่ทองนะฮะสองสองห้าแปดครับ ลบทิ้งอย่างเดียว นะครับ ก็คือต้องล็อกวงก่อนอย่างเมื่อกี้ผมกดล็อกวงนะครับให้วงมันเล็ก ให้เข้าวงของ Excellent นะครับ แล้วพอมันวาดมือตบอย่างเงี้ยผมก็โยนไปเลยนะครับ จับไม่ไม่ยากนะ ผมจับไป สามตัวก็ติดหมดนะครับ เนี่ยแล้วก็โยนนะฮะ ใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ รอให้มันโจมตี นะครับ อพอมันโจมตีเราปุ๊บเราค่อยโยนสวนกลับไปนะครับ มันจะวงมันจะอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเรารีบร้อนวงมันจะเปลี่ยน นะครับ ผม เนี่ยภาพเห็นไหม อ่ามันต้องซ้อมครับ มีโอกาสก็ไปซ้อมกับตัวเล็กตัวน้อยไปก่อนนะครับ เนี่ยอ่านี่หลุดนะครับ ก็โยนเบอร์รี่ทองไปเรื่อยๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อนครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นคนรีบร้อนนะฮะ แล้วก็ จับแล้วมันก็หลุดเนี่ยฮะโยนเข้า Excellent ง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้า เอ่อเรารีบร้อนเนี่ยนะครับ วงมันจะเปลี่ยนนะครับพอวงมันเปลี่ยนมันจะไม่เข้า Excellent หรือไม่เข้า Great นะครับ หลักสำคัญเลยนะครับ ก็คือพยายามโยนให้เข้า Great หรือว่า Excellent ให้ได้นะครับ นี่อันนี้หลุด อันนี้หลุดนะฮะ <laughs> อันนี้ให้ดูว่าเฮ้ยไม่เข้ามันเป็นไงวะ นะครับอ่ะเอาใหม่นะครับ นะฮะใจเย็นนะครับ รอนะครับ รอจังหวะเขาโจมตีปั๊บโยนสวนปึ้ง Excellent นะครับ อ่า แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็อย่างที่บอกครับ ส่วนใหญ่ใจร้อนนะครับ ใจร้อนมากเลย คือพอไม่ได้ก็โยนสวนไม่ได้ก็โยนสวนนะครับ มันไม่ไหว นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ตัวเซครอมนะครับ เป็นโปเกมอนมังกรบวกกับไฟฟ้าน่าจะเป็นมังกรไฟฟ้าตัวแรกเลยมั้ง นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าอันนี้ตัวที่สองครับผมตัวที่สองก็ เอ่อ ได้ดีขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ ก็คงต้องตีตัวต่อไปนะครับ ว่าพอดีเย็นนี้ เย็นนี้มีอ่า อะไรนะเรทเอาด้วยนะครับ ก็ชั่วโมงแห่งการตีบอสนะครับหนึ่งชั่วโมง ตีไปเลยครับ นะฮะวันนี้วันแรกด้วยนะครับ นะครับ ก็อย่างแรกครับ กด นะฮะ กดล็อกวงนะครับกดล็อกวงอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูล็อกวงเนี่ยครับล็อกวงเสร็จแล้วรอโจมตีโยนสวน เนี่ยอันนี้จังหวะไม่ดีนะครับวงมันก็จะเปลี่ยน นะครับพอดีอันนี้จังหวะอันนี้รู้สึกผมจะใช้มือเดียวมั้งครับอีกมือหนึ่งตีอยู่ นะฮะอ่าแล้วก็กดล็อกวงใหม่นะครับ แล้วก็โยนเบอร์รี่ทองไปนะฮะ เสร็จแล้วก็รอจังหวะเขาโจมตีครับ ฟืบ นี่ฮะหลุดวงอีกอ่าอย่างที่บอกครับจังหวะนี้ผมใช้มือเดียว นะฮะ อ่าไม่เป็นไรวงเมื่อกี้มันยังไม่หลุดโยนเบอร์รี่ทองไปครับ ไปโยนสวนไปปับ excellent เห็นไหมครับเรียบร้อย อ่า ต้องฝึกบ่อยๆครับตีบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ยิ่งมีรีโมทนะครับโยนไกลได้อย่างเงี้ยนะครับก็สบายหน่อยนะฮะอ่ามาดูตัวที่สามนะครับเพิ่งตีเมื่อกี้เลยนะครับก่อนทำคลิปนิดเดียวเอง นะครับ อ่าจังหวะก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ยิ่งห่วยเข้าไปอีกครับ เหตุอย่างเดียวเลยละครับเนี่ยสองสองสามสอง <laughs> นะครับ อ่าล็อกวงนะฮะอ่าต้องรอจังหวะล็อกวงนะครับ เสร็จแล้วพอโจมตีปุ๊บก็โยนสวนนี่เห็นไหมครับ จับจังหวะให้แม่นครับสักแป๊บเดียวก็จับจังหวะมันได้ครับตัวนี้โยนไม่ยากนะบอกตรงๆโยนไม่ยากเลย นะฮะวงก็ใหญ่ จึ๊บนี่เห็นไหมเข้า excellent ตลอดเหรอครับ ต้องฝึกต้องฝึกบอกมีอย่างเดียวคือต้องฝึกครับ ผมเมื่อก่อนเล่นใหม่ๆผมโยนไม่เป็นนะ เออผมโยนไม่เป็นเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ได้ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับเซครอมนะครับ อขอให้ได้ตัวร้อยกันทุกคนนะครับฝึกโยนบ่อยๆนะครับผมขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ